เช้านี้มุมกาแฟของน้าเล็ก เนี่ยกับ ไม้กระถางเล็กๆจิ๋วๆของน้าเล็กเนี่ย สวยงามฮะ มาเช้ามีความสุขกับกาแฟกัน กับบรรยากาศเช้าๆที่ หลังฝนตก
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้มุมกาแฟของน้าเล็กก็ กับไม้สวยๆของเราเป็นไม้กระถาง เนี่ย ก็ถือว่าเป็นผลงานของเราที่เราสร้างขึ้นมาเองนะ ก็มีความสุขฮะเช้ามาก็หยิบกาแฟไปด้วยชมไปด้วยนะก่อนที่จะไปทำงานกัน เดี๋ยวไปดูฮะผลงานของน้าเล็กเป็นไงบ้าง เมื่อเช้ามืดก็มีฝนตกกันมาปรอยๆนะพอได้เปียกบ้างนะก็ถือว่าทำให้ต้นไม้เราสดชื่นขึ้นหน่อยนะ เดี๋ยววันนี้ไปดูไม้ประดับของน้าเล็กนะที่เป็นไม้กระถางสวยๆนะ ที่เรา พยายามสร้างขึ้นมานะ ทำมาเองนะเพาะเองนะ นี่แหละ ก็เป็นกระถางเล็กๆน่ารักนะ มีหลากหลายนะ เทียนมหาลาภนี่ต้นวาสนาที่เพาะเองจากเมล็ดนะ อันนี้ก็เป็น มะพร้าวทะเลทรายที่เพาะเองเหมือนกัน นี่ ตัวนี้ก็เป็น ว่านงาช้างเขียวนะอันนี้เพาะเองหมดนะเพาะเองหมดนะมันก็ทำให้มันสามารถแบบเล็กๆน่ารักเนี่ยเห็นไหมฮะ ก็มาใส่กระถางกัน นี่ มีแต่ไม้เพาะเองทั้งนั้นเลยฮะเนี่ย ก็เป็นผลงานของเราเนี่ย เห็นแล้วมันก็มีความสุขนะ สวยๆงามๆเรามาจัดใส่กระถางแล้วก็ เอาหินบ้างนะหินละเอียดบ้างนะ หินสีบ้าง นี่แหละความสวยงามนะ ศิลปะกับ ที่มีอยู่ในตัวเรานะ ก็สร้างขึ้นมาสวยงาม ประกอบกับ หาซื้อกระถางที่มันน่ารักน่ารักมาใส่ให้มันแมทกันฮะ นี่แหละครับเราใส่ถาดใส่อะไรแล้วก็วางไว้ในโต๊ะทำงานเราก็ได้นะ เห็นไหม ประดับ ข้างๆโต๊ะทำงานนะ สบายสบายสวยงามฮะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ